ปู่อนันตนาคราชเนี่ยมอบหอกอนันตเศรษฐ์ให้ผู้องค์ดำไปรบและผู้องค์ดำเป็นพญานาคที่รบชนะคุณว่าจะมาเผาสำนักนะครับก็ อ่ามันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับการที่จะมาทำอะไรแบบนี้ทุกอย่างมีกฎหมายครับเราก็อย่ามาทำกันเลยผมยังไม่ผมไปทำอะไรให้นะครับก่อนที่จะมาเผาสำนัก อ่าผมไปทำอะไรให้แต่ว่าถ้า
อาจารย์ไม่ได้ไปทำอะไรเนาะส่วนมากมีแต่เอฟ
เออนะครับเนาะผมว่า
ซี ลูกศิษย์มีแต่มาหาอาจารย์นะคะท่านผู้ชม
เราถอยคนละก้าวนะครับ ผมก็ไม่ได้อยากไปหาเรื่องไปมีเรื่องผมไม่มีเรื่องอยู่แล้วเพราะว่าอย่างที่บอกแหละเป็นคนดีให้คนเกรงดีกว่าเป็นนักเลงให้คนกลัวนะครับเนาะอ่าเราไม่ไปหาเรื่องไปอะไรแล้วก็ทุกคนที่ด่าก็ถ้าผมผิดพลาดหรือว่าอาจจะไม่เข้าหูผมก็ขอโทษขออภัยทุกคนนะครับ
ขอโทษทุกคนนะครับเด้อ
ถ้าชอบเราก็ดูไม่ชอบเราก็ไม่ต้องดูไม่ต้องด่ากันเลิกด่ากันได้แล้วนะครับซึ่งถ้าได้ฟังคลิปผมได้ดูผมเต็มๆได้มารู้จักจริงๆอาจจะเลิกด่าผม
ค่ะ
อืม
ตอนปีหกสามโควิดผมนี่เป็นคนหนึ่งเลยที่นำรถตู้ไปรับพี่น้องจากกรุงเทพมาส่งที่บ้านหมดเงินไปล้านเจ็ดนะครับเป็น
ล่าง
อืม
เงินที่ลูกศิษย์ช่วยมาด้วยนี่แหละนะก็จะมีซองดูฮีแล้วก็มีผมอ่าที่ทำนะครับเนาะ
ครับ
ผมก็วิ่งปีหกสามวิ่งทั้งปีเลยพี่อ๋อซื้อรถตู้มาวิ่ง แล้วถ้าใครได้เห็นไม่ว่าจะเป็นยายที่อุบลที่บ้านไฟไหม้หรือว่าที่ไหนผมก็จะไปช่วยแล้วก็น้ำท่วม น้ำท่วมนี่ผมไปทุกที่ปีหกสองอุบลผมก็ไปปีหกสามโคราชปักธงชัยผมก็ไป อ่ะปีหกสี่ชัยภูมิขอนแก่นผมก็ไป
ครับ
สารคามร้อยเอ็ดสุรินทร์ศรีเกษ ผมไปหมดที่น้ำท่วมนะครับไปดูในเพจเราเนาะสำนักออนอสิทธิ์ผู้ใหญ่ในเพจนี้จะเห็นหมดว่าผมไลฟ์สดประจำ เราไปทุกที่นะครับหรือว่าบ้านไฟไหม้ช่วยเหลือคนที่ยากลำบากนะครับเราก็ได้ปัจจัยนี่แหละจากลูกศิษย์ช่วยมาเราก็บางครั้งมันมาเยอะเราก็เอาออกไปทำบุญนะครับเนาะช่วยเหลือสังคมและอีกอย่างหนึ่งที่ชอบทำอยู่ตลอดก็คือหมาแมว
ครับ
ซอยหมาแมวครับซอยคนพิการนี่อย่างนะครับเนาะให้ติดตามก่อนก็เลิกด่าได้แล้วเพราะว่าด่าไปไม่มีประโยชน์ครับถ้าด่าแล้วรวยด่าเลย
ครับ
ผมให้ด่าทุกคนเลยถ้า
<laughs>
อ่ะช่อง YouTube พี่อ๋อเจ๊ตังพี่บุญธรรม
ค่ะ ค่ะ
สมาร์ทเนี่ยถ้าด่าแล้วรวยด่าเลยนี่เอามาต้องเฮ็ดหยังมือมือมันนั่งด่าแต่ผมนี่แต่ถ้าด่าแล้วมันไม่มีอะไรเกิด
ได้เลย ให้มุเจ้าให้มุเจ้ารวยเลยบ่
เออ
ขึ้น
อาจารย์
เราก็หยุดดีกว่า
ครับ
ค่ะ
เพราะมันไม่มีใครชอบหรอกให้คนมาด่ากันผมก็ไม่ชอบอ่าเหมือนผมไปด่าพี่ล่ะ
อาจารย์มีแต่ช่วย
ครับมีแต่ช่วยเหลือเราก็ต้องมองมุมอื่นในชีวิตผมดีขึ้นเลย
อืม
ฟ้องไปแห้งเฮ็ดถ้าฟ้องนะผมรวยผมก็สิฟ้องที่จำบ่ได้ทำให้ดีขึ้นเขาก็ แล้วผมไปโต้ตอบนี่บางครั้งผมอาจจะรู้โต้ตอบไปบ้างเพราะว่าบางครั้งเขาก็ไม่ได้โต้ตอบในมุมที่ร้ายเราอยากอธิบายในความตัวเราแต่ว่าอย่างว่าแหละยิ่งโต้ตอบก็ไม่ทำให้ชีวิตผมดีขึ้นอย่างที่บอกครับมีคนมาเม้นว่า
ค่ะ
อ่ารอแต่หวยพวกบ้าหวยไม่ได้บ้าหวยครับทำงานนี่ดีที่สุดแล้วรวยยังดีที่สุด
อืม
บางคนก็ว่าให้ขายให้ขายหน้าเนาะอาจารย์เนาะเว้าหลายโพดเนาะค่ะเนาะ
คือการเฮ็ดงานครับ แมนและบางคนบอกว่าขายให้ขายหน้าขายบ้านขายรถซื้อฟังนะครับผมไม่เคย ไปพาพูดอย่างนั้นมีแต่ว่าใช้สติ
ต้องไปเบิ่งข้อมูลเก่าออกไปก่อน
ไม่มีใครไปโง่ไปขายบ้านขายรถซื้อผมไม่เคยแนะนำชวนคนซื้อนะครับเพราะว่านี่เราเป็นการเดาท่าทายว่าแค่นั้นเราไม่รู้ถ้าเขาหูว่าออกตัวใดเขาจังขายสื่อแต่นี่เขาบ่หูครับอย่าไปทุ่มปะนั่นเขาบ่แม่นผี
การไปที่ เชิญพิมพ์มาขึ้น
ใช่ครับ
พนันแต่การที่เราเล่นหวยนี่เราหวังว่าสักวัน
ค่ะ
เราจะมีโชคถูกรางวัลที่หนึ่งเพื่อเหมือนหนีเหมือนสินครับผมเข้าใจนะแต่ละคนที่เบิ่ง
อืม มาครับมาครับฝัน
ก็อย่างที่บอกครับปากกี่ครั้งหนึ่งเศร้าดาผมซะพี่น้อง
ค่ะ
เอ้า ถ้าเลิกด่าเลยเด้อครับเด้อท่าน
ครับ หาดาล่ะรวยขี่รถมาดาเลยให้ดามือละร้อยรอบให้เมียดาผมผู้เดียวกับพ่อซะ
ค่ะ
จะอยู่ด่าผมหลายๆนะครับเด้อฝากกี่ครั้งว่าเศร้าดาผมแต่เมียอยู่เฮียนดาผมกับ
พอแรงแล้ว
เศร้าแรงเหมือนมือเหมือนเว้นละทักเฟซมาดากับมีลังเทือนน่ะเออ
ปวด อ่า มีอยู่อาจารย์คนจำวันยอก
ครับพี่น้องก็เศร้าดาผมจะได้ให้เมียผมด่าซะผู้เดียวซะ
หยอกหยอกนะคะท่านผู้ชม
เออพี่น้องมาด่าอีกว่าเหลือตนผมบ่
อืม
อือตื่นเช้าขึ้นที่กินว่าเขาน่ะเห็นป่ะ
เอาอีก
ตอบว่าคันหิวกับว่าได้
อ่า
กูจานหามาเวลาไอ้หยอกเลยพี่น้องเด้อ
เออ
คือว่าเพิ่นเป็นห่วง
อันนี้มาด่าผมนี่ อุ้ยเบ้ยเก๋ยาได้หรอมันไปเห็นในติ๊กต็อกอะไรเฮ็ดท่านี่
เดี๋ยวก็สิบอกเราหมดแล้ว
หยอกนะครับเนาะอ่ะอย่าด่ากันเถอะครับไอ้เมียผมด่าผู้เดียวกับพ่อเด้อ แล้วก็ความฝันเมื่อคืนนี่ฝันอีกแล้ว
อ่ะฝันเลยครับเด้อ
ฝันฝัน
มาหลายฝันแต่ว่าผมกับว่าเชื่อนี่ฝันบ่ได้ตีเป็นเลขดอกอันนี้ก็ประมาณว่าฝันมาถือไล่ขาได้เทื่อนี่ผมวิ่งหนีอะไรไม่รู้พี่อ๋อ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ก็ตอนแรกไม่รู้ว่าหนีอะไรพากันหนีผมหนีหนีรอดเห็นปากกัดปลอมมะในฝันแต่ผมหนีหนีรอดเห็นปากกัดอันนี้ปากกัดนี่จะมันแปลว่าหยังดอกแต่ว่าผมหนีรอดมันเริ่มจากแล้วทีนี้ฉากสุดท้ายผมไปหลบในห้องแต่ผมหลบได้
เอา ไม่ฝันเห็นปลากัด
อืม
มันเป็นขุดอ่าในฝันนะเป็นขุดมา
อืม
คุ้มขาหน้ากำลังสีกหนักเลยอ่าแปลว่าซ้ายที่ถ้าเป็นซ้ายเจ้ามือเขาน่าจะเน้นไปทางขุดเพื่อที่จะตอนนั้นอันนี้เป็นความเชื่อนะเป็นความฝันนะครับเป็น
ขุด
ค่ะค่ะ
เรื่องที่เราฝันนะครับเออ
ฝันเห็นป่า
ปากกัดอันนี้ปากกัดนี่เป็นฉากเปิดซื่อๆแต่ว่านั่นเป็นขุดมาไล่ขาซุ้มผมผมก็แลนได้ในฝันน่ะแต่ว่าบัดที่นี่ผมก็เลยสิบอกมาบอกปูว่ามือนี่ปูองค์ดำผมจะเฮ็ดหอกอนันตเศรษฐ์ถวายปู
อืม อืม
ค่ะ
เพื่อที่ให้เรามีอาวุธเพื่อที่จะรบไว้สู่เพราะว่าในฝันน่ะโอ้โหขุดไล่ฉีกหนักเลยแต่ว่าปูองค์ดำเนี่ยเราประวัติเราเนี่ยเราสู้ได้อ่าปูอนันต์จังสิปูอนันตานี่เป็นคนมอบหอกอนันตเศรษฐ์เพื่อให้ปู่องค์ดำไปรบแล้วก็ชนะครุฑ
อืม อืมอืม ครับ อืม อืม
อื
อ่า
ในประวัติเนาะ
ม
ในประวัตินะครับที่เขาเขียนกันเราไม่รู้หรอกเพราะอันนี้เป็นประวัติเหมือนนิทานนั่นแหละ
อดีต ครับ
ก็ปูอนันตนาคราชเนี่ยมอบหอกอนันตเศรษฐ์ให้ปู่องค์ดำไปรบแล้วปู่องค์ดำเป็นพญานาคที่รบชนะครุฑองค์หนึ่งนะครับ
อืม
โอ้
อ่านี่ประวัติปู่นะ
ครับ
อาจารย์ก็เลยอยากสร้างไว้
ก็ จะมือเหล่นมากผมคิดว่าเขาเขาไหวนะครับอ่าเขาไหวปูเพื่อนกับรบชนะครุฑอยู่อันนี้ตามประวัตินะแต่จริงๆเราไม่รู้เราไม่มีใครเห็นเนาะ
ตามประวัติ
เรา
ครับ
อืม
ก็มีความเชื่อเนาะค่ะอาจารย์
ครับ อ่าความเชื่อตามประวัติหรือว่าองค์พญามุจลินเราก็มีอยู่นี่มีหมดคือปูกะพอได้หอกอนันตเศรษฐ์เวลายิ่งไปนี่สิกระจาย
ซอยได้
กระจาย ครับสมมุติยิ่งไปเดียวสิกระจายเป็นพันเลยก็เลยชนะครุฑอ่าองค์ดำเดี๋ยวผมก็สิไปบอกปูว่าถ้างวดนี่หรืองวดไหนหรือกระทั่งผมตั้งใจเฮ็ดอยู่แล้วแต่ว่าให้เขาตามตัวน้ำก็ได้หรือว่าบ่เขาผมก็จิตถวายอยู่แล้วแต่ว่าขอให้เขาน้ำผมมีเฮ็ดหอกอนันตเศรษฐ์มาวางให้ปูครับ
อืม นะนะครับ
เพื่อที่ให้ปูไว้รบ
เป็น ความหมายก็คือว่าเราชนะเจ้ามือไว้ง่ายเอาไว้ง่ายไว้ง่ายต้น
อ่าเราต้องชนะเจ้าเจ้าจะล้มเราเราก็ต้องหมายถึงเจ้ามือนะอ่าไม่ไม่ใช่
นี้ ครับ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่นะคะ
เจ้านะไม่ไม่ไม่ใช่นะ บ่เอาอันนั้นอันนั้นฮักครับอันนั้นผมย่อมตายแทนอ่า
อันนี้แปลความหมายให้ถูกต้องนะคะท่านผู้ชม
อ่าเจ้ามือนะครับเนาะ
เจ้ามือนะครับ
เราก็ต้องเอาคืนนะครับเดี๋ยวไปลง TikTok ผมนอนล้มเจ้าอีกว่าแม่นนะครับเรื่องคนละ
อ่า
<laughs> ลมเจ้า
เจ้าเด้อ
ไปกันใหญ่แล้วมันไม่ใช่นะคะ
อันนั้นผมขอตายแทนผมบอกไว้ก่อนอ่า
อืม
ค่ะ
นะครับ
ก็คือว่าเจ้ามือ
ครับเมื่อวานก็ดีใจเนาะเห็น
ในความฝันนะครับเราชนะเจ้ามือได้
ในหลวงอันไปเบิ้งอันพี่เบิร์ดทรงไส้เห็นคลิป
ค่ะ
ดีใจครับให้น้ำเบิร์น <laughs> นะครับก็นี่แหละก็ความฝันนี้แปลได้เลยว่าตอนนี้เนี่ยเขาเล่นนั้นอย่างนี้ใส่เราแต่บอกไว้เลยว่าปู่องค์ดำประวัติเนี่ยไปเช็คก่อนว่าสบายนะครับเดี๋ยว
อืม
คนสู้ได้สบายเลยนะคะเนาะ
จะมอบอาวุธให้ปู่ครับดูได้สบายอันนี้ความเชื่อดอก
อ่ะแสดงว่า
ความเชื่อส่วนบุคคล
ประวัติที่เขาเอาไปนะครับเขากับพ่อดอก
ท่านผู้ชมที่เข้ามาก็ต้องใช้สติ
ก็
แล้วก็บางคนก็เชื่อบางคนก็ไม่เชื่อ
ใช่ใช้สติวิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะคนมาเสือกับว่าพวกมึงเป็นบ้ากะกะคือยังว่าแหละอันนี้เขากับความเชื่อเขาครับไม่มีใครดูถูกความเชื่อกันได้อย่างที่ผมบอกแหละเจ๊ตังอาจจะมากวิทยาศาสตร์
นะคะ ค่ะ
อืม
ผมอาจจะมากไสยศาสตร์นี่ก็เป็นความเชื่อซึ่งเจตังมาว่าผมเป็นบ้าผมก็ว่าเจตังเป็นบ้าได้เพราะว่าทุกเสือเขาบ่คือกัน
ครับ
ที่พี่ผมทำ
อยู่ที่ความเชื่อ
เรามาถ่ายนี่ตะกี้เราบ่เสือ
อืม
ค่ะ
เนี่ยคนไม่เชื่อก็ยังมาถ่ายเลยแต่ว่าพอเราได้เสือผมบอกแล้วว่าลองเปิดใจกันน่ะลองน่ะมันก็ผ่านเลยในมือน่ะเราก็
ปู ปูก็ให้ดีนะครับ
ช่วงนี้เราคักโกโมอยู่นี่
ค่ะ
ครับ
เราก็เล่นของเองพ่อม
สาธุด้วย
ค่ะ
นี่ก็
จากคนไม่เชื่อนะครับคือ
เออเล่นเองเลย
อีกแล้ว พูดปุ๊บเล่นปั๊บ
นั่นเออ
เนี่ยเล่นปั๊บเลยทุกมือนี่มีหอดห้องส่วนตัว
นั่น
ค่ะ
กลับไปไหวตะปูตะกี้นี่ย่างซื่อๆ
ครับ
ถวายน้ำตลอดเลยอาจารย์
อ่าเอาไว้น้ำขาดมาได้เล่นของเห็นป่ะคนเฮามันก็ต้องเกิดจากความเชื่อทุกอย่าง
เออ ครับ
อันนี้เป็นความ
เหมือนพี่ตูนบอดี้สแลมมาแหละความเชื่อครับ
ความเชื่อความศรัทธาส่วนตัว
ใช่เหมือนเราทำงานนี่เราต้องเชื่อว่ามันจะ
ส่วนบุคคลเนาะ
แมน
สำเร็จนะเขาจังสิมีกำลังใจเหตุ
แต่เราก็ไม่ได้ไปบังคับใครมาเชื่อนะเราเชื่อ
ใช่ใช่ครับบอบอมันบังคับบ่ได้อย่างนี้เหมือนพี่บุญธรรมแกมาถ่ายแกไม่เชื่อผมก็ไม่เคยบังคับว่าต้องเชื่อผมนะ
ค่ะ แมน แมน
หลังๆเดี๋ยวเราจะเห็นเองอ่า
แต่ว่าเท่าที่แอดมินมาทายอาจารย์
อืม
คนที่เราสัมภาษณ์ คนที่เราสัมผัสได้
ครับถ้าผมจะไปบอกผู้ว่าผมสิมอบ
จาก
ครับ
หอกอนันตเศรษฐ์ให้
ครับ
นะก็คือ
แล้วเขากสิชนะครับต้องมีหอกแต่ผมก
ครับ
หอกอนันตเศรษฐ์
สิทำให้เลยแต่ว่าเดี๋ยวนี้ผมขอถวายทิพย์ให้ปู่ก่อนแต่ว่าก็บอกปู่ให้ใส่หอกครับเขาชนะปู่ก็เก่งอยู่แล้วปู่ก็มีอยู่แล้วแหละแต่ว่าผมสิปั้นข้างนอกถวายปู่อีก
ครับ แสดงว่าอาจารย์มั่นใจเหมือนเดิมห้าแสนเปอร์เซ็นต์งวดนี้
นะครับ ห้าแสนเปอร์เซ็นต์ครับห้าแสนเปอร์เซ็นต์ครับมั่นใจครับอ่าทุกงวดก็เฮ็ดไปกับมั่นใจครับ
ครับ ครับ
อาจารย์ทวนตัวเลขแล้วก็ขอเลขทูปอีกรอบหนึ่งนะคะ
ครับเลขทูปเนี่ยเนี่ยนะครับคือผมจะบอกว่าตัวที่มันชนเนี่ย
ห้าหนึ่งเก้า
ครับ
คือจะไปกลับหัวบ่กลับหัวแล้วแต่
หนึ่งเก้า
ตัวที่ชนก็คือหนึ่งเก้า
ครับแล้วแต่บุญวาสนาอาจจะกลับหัวเป็น นี่ก็ได้เพราะว่าตัวนี้มันกลับได้คือเหมือน
ครับ
หนึ่งเก้าหรือว่าหนึ่งหก
งวดก่อนนะครับเราก็ตัดกลับตัวนี้เลยก็ปึ๊บปึ๊บนี่อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเขียนกลับให้เลยในทูบเนาะ
ให้ฉลาดท่านผู้ชมให้ฉลาดนะคะ
ครับ
ผู้ใดสิว่าหลายก็แล้วแต่ผมก็จะเขียนลงคือเก่าครับคือมักตัวใดก็แล้วแต่หรือผู้ใด
ครับ
ตรงใจกับค่อยจัดเนาะอาจารย์เนาะ
แล้วคนมันมาบอกว่าร้อยวันร้อยเลข ผมว่าเลขเราน้อยนะ
ค่ะ
ครับ
อ่า
อ่ะอาจารย์จะตี
อันนี้ผมบ่ฮู้หรอกว่าทีว่าหยัง
ค่ะ
ฮู้แต่ว่า
ให้ ให้เอฟ
ผมต้องไปบอกปูว่าผมสิถวายหอกเพื่อให้
ซีไป คำเตียวเอง
ค่ะ
ปู
ชนะ
พาเข้าชนะ
อ่าชนะเจ้ามือ
อ่า
เราต้อง
นะครับ <laughs> ชนะเจ้ามือ
อ่าเจ้ามือเพราะว่าเขาน่าจะเล่นทั้งคุณใส่เขามา
ครับเอานะครับ
อ่า
เฮนะครับ
แต่ว่าที่แน่ๆในในใจ
คือเนี่ยเราสู้กันด้วย ด้วยสิ่งที่มองไม่เห็นกันครับเอออันนี้เป็นความเชื่อเรานะแต่เราไม่ได้ไปฆ่าฟันกันนะเนี่ยเออ
อ่านี่อืมอืม ครับ
ได้ก็ดีครับกับม้วนดีหันบ่มีเจ้ามือกับบ่มีเฮาคือกันอีหลี
ครับ
เนาะ
เอาไปสู่เข้าไป
มีแต่เราบอกเลขไม่มีคนซื้อ
เออ
มันก็ไม่มีคนรับเรานี่มันก็นะ
เรานะ
เหมือน
แต่ก็เหมือนเดิม อันนี้เราสนับสนุนลอตเตอรี่นะ